เปิดไมค์หน่อยครับ เปิดไมค์หน่อยครับ
Triple kill.
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
ไปตรงนั้น
ขอของหน่อย
First blood. Ace!
ไปตรงนั้น
ของอยู่นี่ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ เปิดไมค์หน่อยครับ
Ace!